อ๋อดูตอนนี้มีคนรู้จักเป็นคนนะไอหรือเปล่า เฮ้ยอีกแล้วว่า เอาอีกแล้วว่า
เป็นหวัดหรอพี่พิงค์
ใช่ใช่ปัด เหมือนจะเริ่มมึนหัว อ๋อพิงวิ่งทางผิดป่ะเหมือนจะเริ่มแบบกินข้าวน้อยทุกคนนอน5 ชั่วโมงนอนน้อยด้วยช่วงเนี้ย นอนแบบตอนนี้ก็คือแบบพูดจริงๆว่าเหมือนศพมากเลยตอนเนี้ยศพโซมอะศพเลยอะช่วงเนี้ย ไม่รู้ฮิวไปล่วงหน้าไปก่อนเลยแล้วทำไมเราไม่เอานี่หมอเราเปลี่ยนนี้ได้ปะ เรากล้าเก่งเอา นี่เลย
17 นาฬิกาลงนะงับพี่พิงค์
ค่ะ เหมือนเริ่มมึนหัว เฮ้ยครับโอ้ยตรงนู้นตรงนู้นเลยมันอยู่ตรงนู้นโน้นโน้นโน้นอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นอะตรงนู้นแล้วไปดูคือตรงไหนก่อนโอเคเราต้องตามเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นเชื่อพี่วิ่งโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพิงมาฮิวแล้วโอ้ยอะไรวะนะเฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นเลยฝั่งนู้นค่ะมันอยู่ตรงฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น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 ไม่ได้เป็น เอ้ยเราเหมาะกับการไปยิงปะวะ เฮ้ยเราเหมาะกับการไปยิงมากกว่า